สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะสอนวิธีการยื่นคำขอ ประกอบกิจการในนิคมให้กับทางกนอ.ค่ะ หลังจากที่ผู้ประกอบการนะคะ ได้ล็อกอินเข้าสู่ระบบ อี พี พี แล้วให้คลิกไปที่เมนูการประกอบ กิจการในนิคม จากนั้นนะคะ ให้เลือก หมวดคำขอที่ต้องการยื่นคำร้องต่อกนอ.ค่ะ จากนั้นให้คลิกไปที่ปุ่มสร้างคำขอใหม่ ด้านบนนะคะก็จะเป็นแถบสำหรับเปลี่ยนหน้านะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกนะคะ เพื่อเปลี่ยนไปหน้าต่างๆได้ เวลาที่เรากรอกข้อมูลส่วนไหนนะคะ หลังจากที่เรากรอกลงมาด้านล่างสุดแล้วเนี่ย ในหน้านี้กรอกจบแล้วก็จะเลื่อนขึ้นไปนะคะ แล้วก็คลิกที่แถบด้านบนนะคะ เพื่อที่จะกดเปลี่ยนหน้าไปกรอกยังหน้าต่างๆได้ค่ะ ในขณะที่เรากำลังพิมพ์คำขออยู่นะคะ หากเราเจอส่วนที่เขียนว่ามีความประสงค์จะทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์กับตรงนี้นะคะ เราสามารถคลิกเลือกได้ว่าเราจะยื่นคำขอนี้ให้กับกนอ.นะคะสำนักงานไหนนะคะ ถ้าเราต้องการเลือกนะคะ ยื่นคำขอให้กับกนอ.นะคะ ใน สำนักงานนิคมที่ผู้ประกอบการอย่างเราเนี่ยตั้งอยู่นะคะ เราก็จะเลือกไปที่สำนักงานนิคมที่ผู้ประกอบการตั้งอยู่ค่ะ แต่หากเราจะต้องการนะคะ ที่จะยื่นคำขอนี้ให้กับสำนักงานใหญ่นะคะ เราก็จะเลือกไปที่สำนักงานใหญ่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้ค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ในขณะที่เรากรอกข้อมูลนะคะ พิมพ์คำขออยู่นั้นนะคะ เมื่อเราพิมพ์นะคะ ข้อมูลแล้วเนี่ย มีการเพิ่มข้อมูลได้นะคะ มีปุ่มเพิ่มข้อมูลแบบนี้นะคะ หมายความว่าเราสามารถคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล เพื่อเป็นการเพิ่มบรรทัดของข้อมูลลงไปนะคะ ให้เราสามารถกรอกเพิ่มได้ แต่หากเราต้องการลบข้อมูลนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกนะคะ เครื่องหมายถูกด้านหน้าบรรทัดที่เราต้องการลบ และคลิกปุ่มลบข้อมูลค่ะ ก็จะเป็นการลบบรรทัด ทิ้งไปค่ะ หากเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เห็นมีปุ่มนะคะ ให้กดเลือกประเภทแบบนี้นะคะ ผู้ประกอบการสามารถคลิกนะคะ ไปที่ปุ่มตัวเลือกนะคะ แล้วสามารถทำการเลือกข้อมูลที่ต้องการนะคะ ด้วยการคลิกปุ่มเลือกด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลลงไปค่ะ ในขณะที่เรากรอกข้อมูลนะคะ ถ้าเราเจอส่วนที่กรุณาเลือกที่อยู่สำหรับออกใบกำกับภาษีนะคะ เราสามารถคลิกที่ช่องตัวเลือกนะคะ แล้วคลิกเลือกนะคะ ที่อยู่สำหรับออกใบกำกับภาษีที่เราได้บันทึกไว้นะคะ ตรงนี้เรามีการ สอนไปแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มแก้ไขนะคะ แล้วก็ลบบริหารจัดการนะคะข้อมูลการออกใบกำกับภาษีนะคะ ลองไปหาดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะคะ ในส่วนของข้อมูลผู้ติดต่อนะคะ ถ้าเราเจอข้อมูลผู้ติดต่อแบบนี้เราสามารถที่จะคลิกเลือกนะคะ ว่าถ้ากรณีการยื่นคำขอนี้มีปัญหา เจ้าหน้าที่กนอ.สามารถติดต่อใครได้นะคะ ซึ่งวิธีการเพิ่มรายชื่อตรงนี้นะคะ ได้สอนไปแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอวิธีการเพิ่มข้อมูลผู้ติดต่อนะคะ เราก็คลิกเลือก นะคะ ข้อมูลของผู้ติดต่อที่เราต้องการนะคะ ให้กนอ.ติดต่อถ้าหากคำขอนี้มีปัญหาค่ะ ในขณะที่ทำการกรอกข้อมูลนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เรา ต้องการที่จะกรอกข้อมูลนะคะ แล้วเจอ คำสั่งนะคะ ว่าคลิกเพื่อดาวน์โหลดไฟล์เอกสารต้นแบบ แล้วก็มีปุ่ม Choose File กับอัปโหลดเอกสารแบบนี้นะคะ หมายความว่าเวลาเราต้องการกรอกข้อมูลในส่วนนี้นะคะ จะต้องทำการ คลิกนะคะ ตรงบริเวณข้อความว่าคลิกเพื่อดาวน์โหลดเอกสารไฟล์ต้นแบบแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากที่เรากดปุ่มคลิกเพื่อดาวน์โหลดไฟล์เอกสารต้นแบบแล้วนะคะ เราจะได้ไฟล์ที่เป็น Excel นะคะ เราทำการเปิดไฟล์ Excel นะคะ ที่เราได้ดาวน์โหลดไว้ ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เราทำการนะคะ ถ้าขึ้นแถบสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วมีคำว่า Enable Editing ให้คลิกนะคะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะพิมพ์ข้อความต่างๆนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดปุ่ม Save ไว้ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราคลิกปุ่ม Continue หลังจากที่เราเซฟข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ปิด Excel ไปค่ะ แล้วกลับมาที่ตรงส่วนที่เราได้ดาวน์โหลดเอกสารไว้นะคะ แล้วแก้ไขแล้วนะคะ แล้วก็กดปุ่มไปที่ Choose File ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ไปที่โฟลเดอร์ที่เราได้ทำการ ดาวน์โหลดและแก้ไขเอกสาร Excel ไว้ จากนั้นดับเบิลคลิกไฟล์ Excel ค่ะ ที่เราได้ดาวน์โหลดและแก้ไขแล้ว แล้วคลิกปุ่มอัปโหลดเอกสารค่ะ พอหลังจากอัปโหลดเอกสารเรียบร้อยนะคะ เราก็คลิกไปที่ปุ่มคลิกดูรายละเอียดข้อมูลค่ะ ข้อมูลที่เราได้กรอกไว้นะคะ ก็จะ ถูก เพิ่มลงไปในคำขอค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรากรอกข้อมูลนะคะแล้วเจอส่วนไหนที่เขียนว่า Choose File แบบนี้นะคะแสดงว่าเราจะต้องคลิกไปที่ปุ่ม Choose File ค่ะเพื่อที่ทำการอัปโหลดเอกสารนะคะให้กับทางกนอ.ค่ะ เราก็แค่คลิกนะคะแล้วก็เลือกโฟลเดอร์แล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้าไปค่ะ ด้วยการคลิกปุ่ม Choose File นะคะเลือกโฟลเดอร์ที่เก็บเอกสารแล้วก็ดับเบิลคลิกไฟล์เอกสารที่ต้องการยื่นต่อกนอ.ค่ะ ในการกรอกข้อมูลนะคะบางครั้งไม่ได้กรอก เสร็จในคราวเดียวนะคะ เราสามารถบันทึกเก็บไว้ได้ด้วยการเลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่างสุดนะคะแล้วคลิกไปที่ปุ่มบันทึกการกรอกข้อมูล จากนั้นคลิกโอเค แล้วคลิกโอเคอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการบันทึกไว้นะคะ เวลาที่เราอยากจะกลับมากรอกข้อมูล เราก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบ อี พี พี แล้วคลิกไปที่เมนูการประกอบกิจการในนิคม แล้วคลิกไปที่คำขอนะคะที่เราได้กรอกข้อมูลค้างไว้ จากนั้นนะคะให้คลิกไปที่ปุ่มแก้ไขข้อมูลก็จะทำการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะและเราก็สามารถที่จะกดบันทึกการกรอกข้อมูลได้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังกรอกไม่เสร็จ แต่หลังจากที่เรากรอกข้อมูลนะคะทุกแถบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจสอบข้อมูลแล้วว่าถูกต้องนะคะเราต้องการยื่นให้กับกนอ.แล้วนะคะเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดค่ะแล้วคลิกปุ่มส่งคำขอให้กับกนอ.จากนั้นคลิกโอเคค่ะ แล้วคลิกโอเคอีกทีหนึ่งนะคะเราก็จะพบว่าเราจะได้เลขคำขอขึ้นมาแล้วนะคะแล้วสถานะเอกสารก็จะเป็นส่งคำขอค่ะในตารางรายการค่ะ